สอง <laughs> ฟองแกล้งพี่ฟูทำไม หน้าตาอย่างเอาเรื่อง ฟอง <laughs> ทำไมฟองทำหน้างั้นนะฟอง หน้ามันเสบจังวะฮะ ฟอง <laughs> โอ้หน้าเสบเหลือเกินหน้าเสบเหลือเกิน จิ โอ้ย ฟองกันซีนเหรอฟอง ฟูมา เฮ้ย อะไรอ่ะตัวเนี้ย ดูจิ มันนิ่มจังวะฮะ มันนิ่มจริงๆเลยนะ มันนิ่มจังเลยอะ ขนมันนุ่มฟูจังเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรลูกฉันฮะฟองโด อ้อนเหรออ้อนเหรอฟองฟูจิอ้อนตาเด้อ อะไรคนเนี้ย คนนี้อะไรฮะคนนี้อะไรคนนี้อะไรคะ หางไม่ดุกดิกเลย ฮะลองดูหางมันดุกดิกเลย คนนู้นหางดุกดิกดุกดิก หางดุกดิกดุกดิก นอนโชว์ตูดนะ น้องว่านอนโชว์ตูดอ่ะ <laughs> ปล่อยได้แล้วฟูจิไม่ขี่แล้วน่ารักจังเลยนะ หาไปดมตูดน้อง หนูไม่มีหำไปเขาแล้วลูก ซ่อนไข่ซ่อนจูไว้ เรียกแล้วมาเดี๋ยวมาดิ มาหาด้วยนะ โอ้ยโอ้ยเอาตูดให้เกาโอ้ จกตูดหน่อย หนูหย่ำตูดหน่อย หย่ำตูดหน่อย ตูดมันใหญ่ ตูดมันใหญ่ ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ หนูนี่ดีสะอาดแล้วสะอาดแล้ว สะอาดแล้วสะอาดทั้งขาแล้ว โอ้นี่อะไรขนาดนั้นนะ <laughs>